ขอต้อนรับเข้าสู่เป็นกลาง Channel ท้าข้ามฟ้าวันเฮง เดิมพันแชมป์เมนเดส จากเปอโตริโก ข่าวคราวของเจ้าน้อยวันเฮง ซี พี เอฟ แชมป์โลกรุ่น หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ สภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี ที่มีปัญหาบาดเจ็บที่โพรงจมูกซ้ายและสายตาขวา จนประกาศเลิกมวยทาง Facebook แต่สุดท้ายได้ไปให้หมอตรวจเช็คอีกครั้ง ซึ่งหมอยืนยันว่ายังสามารถชกได้ วันเฮงจึงกลับมาฟิตซ้อมอีกครั้ง เพื่อขอดูสภาพร่างกาย ก่อนจะตัดสินใจว่าจะชกต่อหรือเลิกมวย การประกาศเลิกแบบสายฟ้าของเจ้าน้อยเล่นเอาแฟนคลับตกใจ ไม่เฉพาะในแต่บ้านเรา สำนักข่าวดังสายมวยทุกสถาบันต่างตะบันข่าวนี้กันตรึม พร้อมกันขุดคุยสถานภาพของเจ้าน้อยตั้งแต่เริ่มการชกมวย เรียบเรียงประวัติชีวิต ใครรู้เรียกได้ว่า งานนี้เจ้าน้อยทำให้คนทั้งโลกรู้จักตัวเองมากขึ้น ล่าสุดเจอนักเลงดีจากแดนไกลเปอร์โตริโก แชมป์โลกไร้พ่าย หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ ดับเบิลยู บี ซี วิลเฟโด เมนเดส ร้องท้าข้ามฟ้า ผมไม่คิดว่าน่าจะเป็นแค่ข่าวนะ แชมป์โลกตัวดังจากประเทศไทย มีนะโยธิน จะแขวนนวมจริงในตอนนี้ พอหากรับรู้ได้ ผมก็บอกเขาด้วยความเคารพว่า ผมขอท้าล้มแชมป์รวบพิกัด หนึ่งร้อยห้า กับเขา ผมพร้อมเสมอหากข้อเสนอได้รับการตอบสนอง วิลเฟโด เมนเดส แชมป์โลก ดับเบิลยู บี โอ รุ่นมินิมัมเวท กล่าวท้าถึงวันเฮง ซี พี เอฟ ว่ายังไงเจ้าน้อย งานนี้ตัวเลือกมีเพิ่มขึ้นอีกแล้ว เจ้าวิลเฟโด เมนเดส ได้เข็มขัดโลก หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี โอ มาจากนักชกฟิลิปปินส์ วิก ซาลูดา เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกสอง โดยครั้งนั้น ฟิลิปปินส์เดินทางไปป้องกันแชมป์ถึงประเทศเปอร์โตริโกเลยทีเดียว